โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slamunderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์คนเก่งฟ้าประทานกัน และวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสายลับโลกวิญญาณคืออะไรกันแน่สายลับโลกวิญญาณก็คือตำแหน่งทางโลกวิญญาณที่แต่งตั้งให้กับมนุษย์ที่มีศักยภาพที่จะทำงานเป็นสายให้กับพวกเขานะฮะ การคัดเลือกและก็รวมถึงการมอบตำแหน่งเนี่ยจะทำโดยโคเอนมาโดยเฉพาะเลย ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเน้นเฉพาะมนุษย์ที่มีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งอะไรแบบนี้นะฮะ สาเหตุที่ต้องมีสายลับโลกวิญญาณ เพราะว่าทางโลกวิญญาณเนี่ยงานยุ่งไงก็คือแบบไม่สามารถมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองได้ เหตุผลเนี่ยมันฟังดูเหมือนว่าจะขี้เกียจอยู่หน่อยๆเหมือนกันนะฮะงานของสายลับโลกวิญญาณหลักๆเลยก็คือการรักษาความสงบของโลกมนุษย์ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการกำจัดปีศาจที่ออกมาก่อกวนแล้วก็สร้างความวุ่นวายนะฮะแต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปก็ได้ งานอื่นก็มี โดยที่จะมีทูตจากโลกวิญญาณนะฮะคอยให้การสนับสนุนอีกแรงหนึ่งก็คือไม่ได้ทำคนเดียวอย่างน้อยก็มีผู้ช่วยอยู่ ยกตัวอย่างเช่น กรณีของยูสุเกะก็จะมีโบตันคอยช่วยเรื่องอุปกรณ์แล้วก็อำนวยความสะดวกในการให้ข้อมูลนะฮะแม้ว่าภายหลังเนี่ยไออุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันแทบที่จะไม่ได้ใช้เลยจนเหมือนว่าจะโดนลืมไปแล้ว แถมยังออกมาไม่ครบทั้ง 7 ด้วยนะฮะปกติแล้วเนี่ยมันจะมี 7 ชิ้นนะตามที่แบบว่าเขาบอกกล่าวไว้ แต่ว่ามันออกมาเพียงแค่ 6 มันขาดไปชิ้นหนึ่งฮะแต่เอาจริงๆเนี่ยผมก็พอจะเดาได้อยู่หรอกนะฮะว่าไออุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันไปอยู่ที่ใครน่าจะเป็นไอพี่เอเลนเยเกอร์ที่เคยออกเป็นข่าวแน่นอน คนที่ทำอุปกรณ์คนนั้นน่าจะเอาชิ้นสุดท้ายไป แต่ก็เรื่องนั้นช่างมันก่อน เรากลับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เริ่มจากชิ้นแรกนะฮะซึ่งนั่นก็คือเลเกคิริงหรือว่าแหวนพลังวิญญาณ เป็นแหวนที่มีไว้เพิ่มพลังวิญญาณให้กับกระสุนวิญญาณ หรือว่ากระสุนพลังจิตของยูสุเกะนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยไอเทมชิ้นนี้ควรเป็นไอเทมที่น่าจะมีประโยชน์แล้วก็ได้ใช้บ่อยๆนะเพราะว่ามันเป็นไอเทมสายต่อสู้ไงแล้วก็มันเพิ่มพลังโจมตีได้หลายเท่าเลยนะฮะแม้ว่ามันจะแลกกับการที่แบบหลังใช้แล้วเนี่ยร่างกายมันจะเพลียจนยืนไม่อยู่ แต่มันก็เหมาะที่จะเก็บไว้ใช้เป็นไพ่ตายในตอนหลังๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะหลังจากที่ยูสุเกะใช้มันปราบโกคิลงได้ก็ไม่เห็นใช้มันอีกเลยนะ ทีนี้ก็จะเป็นชิ้นที่2นะฮะซึ่งนั่นก็คือกระจกสื่อสารเอาไว้โทรหากันนะฮะซึ่งสามารถที่จะโทรกันข้ามโลกได้เลยทีเดียวมันเลยมีประโยชน์ตรงนี้แหละสัญญาณไกลดี อย่างที่3เข็มทิศวิญญาณอันนี้ก็มีไว้หาตัวพวกปีศาจนะฮะแต่หากว่ามีพลังปีศาจอยู่ใกล้ๆเนี่ยเข็มทิศก็จะมีปฏิกิริยาแล้วก็ชี้ไปทางนั้นเลย จริงๆแล้วเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะเป็นเครื่องมือที่ดูจะสะดวกนะฮะถ้าไม่ติดที่ว่าแม่งเป็นเครื่องมือที่เปราะบางชิบหายเลย รุ่นก่อนที่ยูสุเกะเคยใช้เนี่ยก็คือตอนนั้นใช้ตามหาลันโดฮะแล้วพอกดใช้นี่ก็คือมันลวน overload แล้วก็ระเบิดหน้าตาเฉยเลย ทั้งๆที่แบบว่าพลังของลันโดเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายอะไรแท้ๆแต่กลับเป็นว่าไอ้เครื่องเนี่ยมันรับไม่ไหวนะสงสัยตอนนั้นงบน่าจะน้อยก็เลยทำได้แค่นี้จริงๆ ทีนี้ก็จะเป็นชิ้นที่4นะฮะนั่นก็คือสติกเกอร์แกะรอย เป็นเหมือนกับตัวบอกสถานะของตัวเองให้กับเพื่อนๆได้รู้นะฮะผู้ที่ติดเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ในการแกะมันออกได้ สติ๊กเกอร์นี้จะมีสีที่คอยบอกสถานะของผู้ติดนะฮะเช่นสีน้ำเงินก็คือสถานะปกติสีเหลืองบาดเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลางสีแดงก็คือสาหัสและหรือว่าถ้าหากว่าสติ๊กเกอร์ที่ติดเนี่ยหลุดเองก็เท่ากับว่าคนที่แปะให้นั้นตายไปแล้วนั่นเองนี่จึงเป็นอุปกรณ์ที่มีไว้ใช้ในยามที่ต้องแยกกลุ่มกับเพื่อนๆในสถานที่ที่มันอันตรายเพื่อที่จะให้รู้ได้ว่าหากมีคนบาดเจ็บเนี่ยจะต้องไปตามช่วยเหลือได้ถูกคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่5นั่นก็คือแว่นส่องวิญญาณเป็นแว่นที่ดูรูปร่างเหมือนกับแว่นผู้ดีฮะมีไว้ส่องหาของที่อยู่ในเสื้อผ้าของคนอื่นแต่เนื่องจากว่ามันมองทะลุเสื้อผ้าได้ดังนั้นแล้วอย่าไปใช้ส่องผู้หญิงเป็นอันขาดนะฮะ <laughs> อย่างเช่นตอนยูสุเกะเนี่ยพยายามจะมาส่องโบตันเนี่ยโบตันก็เลยแบบฟาดไปหนึ่งดอกเพราะว่ามันทะลุเสื้อผ้าได้นั่นเองนะฮะทีนี้ก็จะเป็นชิ้นที่6ซึ่งนั่นก็คือนกหวีดอิตาโกะนะฮะเป็นนกหวีดที่เป่าได้เฉพาะผู้ที่มีพลังในระดับหนึ่งเท่านั้นคนธรรมดามาเป่าเนี่ยไม่สามารถที่จะได้ยินมันได้หากคนที่เป่าเนี่ยมีพลังนะฮะแล้วก็คนที่ฟังเนี่ยมีพลังเช่นกันก็จะได้ยินเสียงและถ้าหากว่าพลังยิ่งเยอะเสียงมันจะยิ่งดังมากๆนะฮะดังนั้นมันจึงมีไว้เป่าเพื่อส่งสัญญาณเท่านั้นไม่ควรเอามาเป่าเล่นนะฮะเพราะว่ามันเสียงดังน่ารำคาญสุดๆไปเลยมันดังจนขนาดที่ว่าขนาดฮิเอเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ยยังแทบจะสลบเลยนะฮะเท่าที่ฟังดูผิวเผินเนี่ยก็ดูเหมือนว่างานสายลับโลกวิญญาณเนี่ยก็จะเป็นงานคนดีเป็นงานปิดทองหลังพระกู้โลกอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยงานสายลับโลกวิญญาณค่อนข้างจะเป็นเหมือนเบที่น่าสงสารซะมากกว่าเนื่องจากว่า ถ้าหากมันเกิดเหตุสุดวิสัยนะฮะตัวของเราเนี่ยอาจจะได้รับภารกิจที่อาจจะทำให้เรานั้นถึงตายเลยก็ได้ยกตัวอย่างเช่นกรณีของยูสุเกะนะฮะนี่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเพิ่งมาทำงานได้แป๊บเดียวก็โดนส่งไปตามล่าคุราม่าโกคิแล้วก็ฮิเอที่มีพลังมากกว่าเขาซะอีกนะจนโบตันยังบอกเลยว่านี่มันส่งไปตายนี่หว่าโคเอนมาก็เลยให้เหตุผลว่าถ้าหากไม่ส่งเนี่ยก็ตายหมดกันอยู่ดีแหละเพราะว่าถ้าหากว่าพ่อของเขาอย่างท่านพญายมรู้ว่าไอ้3คนนั่นน่ะมันขโมยสมบัติของโลกวิญญาณไปภูเขาไฟฟูจินี่คือระเบิดคนล้มตายอยู่ดีดังนั้นแล้วต่อให้ยูซึเกะจะต้องตายเนี่ยมันก็ต้องตายแล้วแหละ <laughs> คือแบบว่าใช้งานแบบสักคุ้มเลยถ้าตายก็ต้องตายนะฮะดังนั้นการเป็นสายลับโลกวิญญาณเนี่ยจึงไม่ใช่อะไรที่มีแต่ด้านดีนะเอาไปเอามาเนี่ยด้านแย่เนี่ยมันดูเหมือนจะเหนือกว่าด้านดีด้วยซ้ำเพราะว่าคุณจะเป็นคล้ายๆกับหมากตัวหนึ่งนี่ที่หากว่าจำเป็นต้องตายคุณก็ต้องตายโชคดีที่แบบว่าหลังๆเนี่ยยูสุเกะอยู่นานพอที่จะสนิทกับโคเอนมาไงหลังๆก็เลยทำให้โคเอนมาเนี่ยเริ่มที่จะเป็นห่วงจริงๆแล้วถ้าหากว่าตายตอนช่วงแรกๆเนี่ยผมว่าอย่างมากก็คือโคเอนมาเนี่ยก็แค่หาคนมาแทนแค่นั้นเองง่ายๆเลยและถ้าดูจากตอนที่ท่านพญายมเนี่ยรู้ว่ายูสุเกะเนี่ยเป็นสายเลือดของโลกปีศาจนะฮะพี่แกก็คือเล่นไล่ออกเลยคือไล่ออกจากงานเท่านั้นไม่พอส่งหน่วยพิเศษจากโลกวิญญาณเนี่ยไปไล่ฆ่าทันทีไอ้ที่เคยทำงานไม่ทั้งหมดเนี่ยคือไม่มีความหมายเลยนะฮะคือเอาจริงๆนะฮะ มันไม่จำเป็นต้องมีไอ้หรอกไอ้อาชีพสายลับโลกวิญญาณเนี่ยเราใช้แค่ไอ้หน่วยพิเศษโลกวิญญาณก็ได้เพราะว่าไอ้หน่วยเนี่ยจริงๆมันโคตรเก่งเลยนะฮะแค่แบบส่งไปคนเดียวในตอนลันโดเนี่ยผมว่าแค่หายใจใส่เนี่ยลันโดมันก็ตายแล้วหรือต่อให้เป็นตอนที่โทงูโร่ออกมาเนี่ยส่งไปคนนึงเนี่ยก็พอแล้วที่จะซัดโทงูโร่จนอยู่หมัดนะฮะแต่ที่ผ่านมาคือคุณมึงไม่ส่งแต่ว่าดันเนี่ยส่งสายลับของตัวเองเนี่ยไปสู้เสี่ยงตายก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะห่วงไอ้หน่วยนี่ไปทำไมหรือว่าค่าตัวของไอ้หน่วยนี่มันแพงผมก็ไม่ทราบนะแถมค่าตอบแทนในการเป็นสายลับโลกวิญญาณเนี่ยหลักๆคือมันไม่ค่อยมีนะฮะคือมันไม่ค่อยมีในทางตรงนะเท่าที่ผมคิดได้เลยก็คือเราอาจจะแบบว่ามีเส้นสายในโลกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยไงหากเราตายไปแล้วเนี่ยเราก็พอที่จะคุยกับโคเอนมาได้ว่าเฮ้ยช่วยส่งไปแบบที่ที่มันดีๆหน่อยอะไรประมาณนี้อะไรงั้นหรือว่าถ้าหากว่าระหว่างที่เรามีชีวิตเราทำบาปมาบ้างเนี่ยก็ให้โคเอนมาเนี่ยแบบเผาๆเรื่องไปนรกอันนั้นก็น่าจะทำได้อยู่แต่ที่แน่ๆเลยก็คือการเป็นสายลับโลกวิญญาณเนี่ยไม่มีใครเป็นได้นานเลยนะฮะตั้งแต่ที่เราได้ดูมาอาจจะเป็นเพราะว่าสายลับโลกวิญญาณเนี่ยการเป็นเนี่ยมันกินเวลาชีวิตฮะหากไม่ว่างงานจริงๆเนี่ยมันไม่มีใครเขาอยากทำหรอกพอแบบเข้าวัยทำงานแล้วมันก็เริ่มที่จะไม่ว่างกันแล้วใช่ไหมสายลับโลกวิญญาณเนี่ยที่เราเห็นในซีรีส์ทั้งหมดเลยนะฮะจึงจะเป็นในช่วงที่แบบว่าเป็นตอนวัยรุ่นวัยเรียนเท่านั้นเลยพอเริ่มโตมาก็เริ่มทยอยเลิกเป็นกันหมดแล้วด้วยเหตุผลของตัวเองนะฮะยกตัวอย่างเช่นซาโต้คุโรโกะนี่คือสายลับโลกวิญญาณที่รุ่นเก่าที่สุดที่เราเห็นในซีรีส์แล้วนะฮะเป็นรุ่นพี่ของเซนซุยแล้วก็ยูสุเกะเธอเป็นสายลับโลกวิญญาณตอนมัธยมสมัยก่อนหุ่นเธอนี่ท้วมมากเลยนะฮะแต่เพราะว่าต้องมาคอยไล่สู้กับปีศาจวิญญาณร้ายแล้วก็ต้องฝึกฝนตัวเองอีกหุ่นก็เลยแบบดีขึ้นมาทันตาเห็นภายหลังนะพอแบบเธอแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีเต้าอะไรกันแล้วก็เลยแบบเลิกเป็นสายลับโลกวิญญาณไปเซนซุยก็เลยมาเป็นต่อแทนให้แม้ว่าจะไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะฮะแต่ว่าพลังของคุโรโกะเนี่ยน่าจะพอๆกับเกณฑ์ใครสมัยยังสาวหรือว่าราวๆ B class เลยนอกจากนี้นะลูกๆทั้งสองของเธอเนี่ยยังเป็นผู้มีพลังวิญญาณตั้งแต่เด็กแถมยังเก่งด้วยนะฮะซึ่งเธอก็กลัวว่าหากยูสุเกะได้กลายเป็นปีศาจร้ายเนี่ยเธอจะต้องเสี่ยงให้ลูกๆของเธอเนี่ยไปต่อสู้จึงมีความเป็นไปได้ว่าลูกๆของคุโรโกะเนี่ยมีอนาคตที่จะได้เป็นสายลับโลกวิญญาณแทนยูสุเกะในอนาคตนะฮะต่อมาก็จะเป็นรุ่นของเซนซุยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นสายลับโลกวิญญาณรุ่นก่อนยูสุเกะแค่รุ่นเดียวแล้วก็เป็นมนุษย์เพียงคนเดียวในซีรีส์เลยที่บรรลุพลังแสงศักดิ์สิทธิ์ในตำนานก้าวเข้าสู่การเป็นมนุษย์ที่มีพลังคลาส S คนแรกของซีรีส์ทำงานได้ไม่นานก็ใจแตกคิดว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมันน่าฆ่าให้ตายก่อนจะกลับมาในฐานะบอสใหญ่แล้วก็โดนยูสุเกะที่มีสายเลือดปีศาจตบจนตายห่าไปในที่สุดนะฮะส่วนปัจจุบันเนี่ยคนที่ยังเป็นสายลับโลกวิญญาณอยู่ก็คืออุราเมชิยูสุเกะนะฮะก็เรียกได้ว่าถูกใช้งานสักคุ้มเลยแถมไม่ค่อยได้ค่าแรงด้วยจำได้ว่าโบตันหลอกเอาตั๋วดูการต่อสู้ที่โตเกียวโดมเนี่ยมาล่อให้ยูสุเกะทำงานให้ครั้งหนึ่งนะฮะตอนที่ไปล่าลันโดแต่สุดท้ายก็คือโดนหลอกไม่ได้นะฮะแถมพอรู้ว่าเป็นลูกครึ่งก็ไล่ออกแล้วก็ไล่ฆ่าอีก อุตส่าห์ทำงานมาตั้งนานทำไมมันใจร้ายขนาดนี้วะไปฟ้องกรมแรงงานที่ไหนวะเนี่ยแต่ว่าไปไปมาๆนะในช่วงท้ายของมังงะเนี่ยยูสุเกะได้กลับมาทำงานเป็นสายลับโลกวิญญาณเหมือนเดิมนะฮะถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่กลับมาทำหรอกนะคือแบบว่าโอ้โหใช้งานแบบหนักมากแล้วก็เคยทรยศไล่ฆ่าเราผมเอาจริงๆนะไม่กลับไปหรอกแต่ยูสุเกะเป็นคนดีไงเพราะว่าเขาทำเพื่อโลกปีศาจด้วยก็เลยเขายอมกลับไปทำนะฮะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับสายลับโลกวิญญาณคืออะไรในวันนี้ก็มันคืออาชีพหนึ่งที่ไม่ควรที่จะไปทำเป็นอย่างยิ่งเลยถ้าหากว่าคุณไม่อยากที่จะเป็นเบให้กับทางโลกวิญญาณอะไรประมาณนั้นเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ